ครับ คู่ต่อไปนะครับ ก็ขอทำการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับให้เรียบร้อยนะครับเจ้าบอยศูนย์กีฬาบ้านกล้วยแล้วก็ หนุ่มเมืองเพชรนะครับมารับรวมกระจับคู่หกพญาต่อศิษย์เซียนปันกับยกไทยเกียรติประสิทธิ์ ครับขอให้ตัวแทน ในทีมงานมารับรวมกระจับไปทำการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ครับกำลังไล่รำอยู่กลางเวทีในขณะนี้นะครับ สีม่วงกางเกงสีม่วงอยู่มุมแดงนะครับ สะเก็ดดาว สูงยาว เข่าดีหรือเปล่าก็คอยดู สำหรับเหนือลิขิต นะครับรูปร่าง ก็เอามาเฉลี่ยกันนะครับคนหนึ่งสูง ก็รีดไปหน่อยคนหนึ่งต่ำก็ เอาความหนาขึ้น ก็ได้เสียก็เล่นตามมุมนะครับ เพื่อเป็นค่าน้ำมันรถเหนือลิขิตไหว้ครูจบลงไป เป็นที่เหลือแต่สะเก็ดดาว มีการมีงานงานวัดงานโรงเรียนงานเทศบาลงานอบตอยากได้ เวทีมวยอยากได้โปรโมเตอร์ติดต่อที่หมวดส่วนนะครับหรือบิดาส่วนนะครับ ทั่วภาคเหนือนะครับ บิดาส่วนรู้จักกันหมดนะครับ หรืออัธวัฒน์99นะครับตอนนี้ก็มา นั่งดู ในรายการนะครับเป็นกรรมการกมท.ของเชียงรายด้วยนะครับ หัวหน้าค่ายหัวหน้าคณะทุกคณะนะครับ ก็มาดูนะครับมาดูตัวน้องมวยว่าจะไปต่อยตัวไหนนะครับสำหรับ โปรโมเตอร์ที่จัดรายการมวยนะครับว่าตัวไหนจะเอาไปต่อยกับตัวไหน ที่ไหนเมื่อไรนะครับก็มาดูนักมวยนะครับ ยกที่หนึ่ง สะเก็ดดาวแดง เหนือลิขิตน้ำเงิน เชียงรายพะเยา พยายามจะเตะซ้าย ที่ต้นที่พับนอกของสะเก็ดดาวเหนือลิขิต สะเก็ดดาวเตะขวาโดนแข้งขวาของ เหนือลิขิตสะเก็ดดาวคืนแข้งซ้ายมาเหมือนกัน หมายว่าไปแล้วต้องมีกำไร จ่ายแล้วต้องมีการทอน จ่ายให้แล้วต้องทอนเตะขวาพับในเหนือลิขิตสะเก็ดดาวยืนเฉย ยังไม่คืนยังไม่ทอนขยับเข้ามาใหม่สะเก็ดดาวเหนือลิขิตเหนือลิขิตพยายาม แย่ด้วยหมัดซ้ายที่ใบหน้าแต่ถ้าโดนแข้งซ้ายของสะเก็ดดาวเหนือลิขิตคืนแข้งขวาที่พับในเหมือนกัน สะเก็ดดาวขยับ เหนือลิขิตสะเก็ดดาวถีบซ้าย เหนือลิขิตจ้องขยับโยกพยายามโดนแข้งซ้ายของสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวเหนือลิขิตคืนด้วยแข้งขวาที่พับนอกสองดอก ยิ้ม ได้เงินทอนแล้วยิ้ม เรียกว่ามาได้เงินทอน ขยับเข้าไปสะเก็ดดาว อันนี้แจกจะจ่ายอะไรให้เหนือลิขิตเหนือลิขิตถอนมาเหนือลิขิตเตะซ้าย สะเก็ดดาวยกขวาขึ้นบัง ต่อยซ้ายต่อยขวา ยังไม่ถนัด สำหรับเหนือลิขิต สะเก็ดดาวขยับขยับ เหนือลิขิตเตะขวาที่ลำตัว สะเก็ดดาวไม่เป็นไรไม่บังก็ได้ ขยับมาต่อยขวาที่ลำตัวโดนแข้งโดนเข่าซ้ายของสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวเข้าไปเหนือลิขิตยกแข้งซ้ายบังที่หน้าขาเพื่อทำการไม่สะเก็ดดาวทำอะไรได้นั่น กรรมการแยกมากลางเวทีใหม่ว่ากันต่อ สะเก็ดดาวขยับเข้ามาใหม่ขยับเข้าไปเบาๆขยับเข้าหาทีละนิดเหนือลิขิตเหนือลิขิตพยายามโยกเตะขวา ต้นแขนและด้านหลังของสะเก็ดดาว สะเก็ดดาวไม่ว่าอะไรขยับมาใหม่เตะได้เตะไป เหนือลิขิตต่อยขวาโดนสะเก็ดดาวเตะซ้ายขึ้น เหนือลิขิตโดนแข้งขวาของสะเก็ดดาวโดนแข้งซ้ายของสะเก็ดดาวเสียหลักล้มลงไปในจังหวะที่จะต่อยซ้ายต่อยขวา ขยับเข้ามาใหม่สะเก็ดดาวพยายามโยนมาโดนเหนือลิขิตพยายาม ถีบสกัดโดน สะเก็ดดาวถีบสกัดที่ต้นขาสะเก็ดดาวขยับมาใหม่เหนือลิขิตขยับเหนือลิขิตโยกสะเก็ดดาวขยับเหนือลิขิตโยกสะเก็ดดาวขยับ ขยับพยายามจะออกอะไรเดินโดนแข้งขวาเหนือลิขิตในจังหวะที่ สะเก็ดดาวพยายามจะถีบ หมดยกที่หนึ่ง เอาว่าไงโดนเหนือลิขิต เตะด้วยเข่าขวาที่สีข้างไปทีนึงสะเก็ดดาวตีเข่าซ้ายเบาๆเหนือลิขิตดันสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวตีเข่าซ้ายเนี่ยด้วยเหนือลิขิตก็พยายามเหน็บด้วยเข่าขวา สะเก็ดเหนือลิขิตยกแข้งซ้ายยกเข่าซ้ายมาเตะขวาทีหนึ่ง สะเก็ดดาวเดินเข้ามาใหม่ เดินเข้ามาเหนือลิขิตเตะขวาที่แผ่นหลัง สะเก็ดดาวไม่สะเทือนเลยโยกเข้ามาโดนเข่าซ้ายเหนือลิขิตจับได้แข้งขาโดนต่อยมาขวาที่ลำตัว สะเก็ดดาวเดิน สะเก็ดดาวคิดวงในเหนือลิขิตคิดวงนอกตบด้วยหมัดขวาเตะซ้ายทีหนึ่งเหนือลิขิตสะเก็ดดาวบอยันเดินเข้าไปเหนือลิขิตถีบซ้ายที่หน้าอกเตะขวาที่ต้นแขน สะเก็ดดาวเดินมา เก็ดดาวเข้าไปล็อก เหนือลิขิตยกแข้งซ้ายบังที่หน้าขาสะเก็ดดาวดึงสะเก็ดดาวดึงพยายามจะเตะเขาเตะไม่ได้เหนือลิขิตสะบัดตัวหนีออกมา มันว่าแม่เอ้ยขอจับคอได้สักกำแล้วว่ะนะครับแต่จับก็ไม่ได้ โดนแข้งซ้ายของ สะเก็ดดาวที่ลำตัว สะเก็ดดาวขยับเหนือลิขิตเตะขวาที่ต้นแขนโดนสะเก็ดดาวเตะซ้ายขึ้นมาที่ลำตัวเหนือลิขิตเตะขวาที่ลำตัวแล้วถีบซ้ายที่หนึ่งที่หน้าท้อง สะเก็ดดาวเดินเข้าไป เดินเข้าไปย่างตามผมเดินเข้าไปเหนือลิขิตเตะขวาสะเก็ดดาวยกแข้งขวาขึ้นบังเป็นกำแพง เหนือลิขิตเหนือสะเก็ดดาวเตะซ้ายที่หน้าท้องของเหนือลิขิต เหนือลิขิตเตะขวาสะเก็ดดาวเตะซ้ายเหนือลิขิตต่อยขวาสะเก็ดดาวเข้ามาล็อก ดึงไหมเหนือลิขิตตีเข้าขวาที่หน้าท้องได้ทีหนึ่งสะเก็ดดาวเหนือลิขิตยกแข้งซ้ายบังที่หน้าขาของสะเก็ดดาวไว้ เดินเข้ามา สะเก็ดดาวเดินแข้งซ้ายของเหนือลิขิตที่ต้นแขน สะเก็ดดาวขยับเดินแข้งเตะขวาที่หน้าที่บั้นเอวของเหนือลิขิตเหนือลิขิตขยับพยายามทำท่าเตะซ้ายขึ้นมา สะเก็ดดาวก็ได้แข้งซ้าย เหนือลิขิตถอนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน เตะซ้ายขึ้นมาเหนือลิขิตโดนสะเก็ดดาวบังแล้วโดน เหนือลิขิตเตะซ้ายเหนือผมเหนือลิขิต ต่อยมาขวาในขณะที่ต่อยขวาที่หนึ่งโดนแข้งซ้ายของสะเก็ดดาวที่ลำตัว ว่าไงเหนือลิขิตเตะเข้าขวาเบาๆ พยายามเลาะดึงเตะเข้าซ้ายที่หนึ่งสะเก็ดดาว บังดันเลาะไล่ ไล่ไม่ได้โดนหมดยกซะก่อนนะครับ เอาละครับ ดีกรีเริ่มร้อนเริ่มแรงขึ้นมา เหนือลิขิตแย่ด้วยหมัดซ้ายทำลาย สะเก็ดดาวถีบซ้ายที่หน้าท้อง แต่ขวาหนึ่งเหนือลิขิตโดนแข้งซ้ายขึ้นมาเหมือนกัน สะเก็ดดาวขึ้นด้วยแข้งซ้าย ขยับมา โดนแข้งขวา ของเหนือลิขิตสะเก็ดดาวโดนแข้งซ้ายเหนือสะเก็ดดาวคืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน เหนือลิขิตเตะขวาสะเก็ดดาวเตะซ้ายขยับเข้าไปไล่จี้เข้าไปสะเก็ดดาว สะเก็ดดาวขยับ ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้ามาเหนือลิขิตพยายามดันยกแข้งซ้ายบังหน้าขาของสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวเดินมาพยายามเตะเข้าซ้าย เหนือลิขิตยกแข้งซ้ายบังที่หน้าข ของสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวเดินมาตีเข่าซ้ายพยายามหักละไล่แขนเลาะมาพยายามจะเตะเข่าซ้ายไม่ได้กรรมการแยกกลางเวที เตะ ขวา โดนบอลบอลขวาของลูกหลวงนะครับโอ้โหเต็มปลายคาง หมัดนี้หมัดอันตรายนะครับ ขวาทีเดียวในจังหวะที่จะทำการเตะของสะเก็ดดาว โดนหมัดขวาสวนมาปั้งเดียวนะครับ ร่วงกลางอากาศเลยนะครับ เอาละกำลังมันแค่ยก3นะครับ ทีนิเกิลยกเอาด้วยน็อกเอาด้วยหมัดนะครับหมัดขวาสวนปั้งในจังหวะที่สะเก็ดดาว เตะ